ฉันไม่เคยดังและยังคงเดิมตอนนี้ รู้ว่าตอนไหน ฉันก็คนหนึ่งแต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร เธอคงรู้ดี ยังคงมีแค่เธอและต่อไป ยังจะมีแค่เธอจนสุดท้ายกายแตกสลายจนวันที่ฉันหมดลมจากไป เชื่อเธอความรักไม่เคยห่างหาย Oh no มันสถิตอยู่ในใจชายคนนี้มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆหัวใจฉันจะมีแต่เธอ เท่านั้น no เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผันเธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวันหัวใจฉันจะมีแต่เธอ ฉันไม่เคยดังและยังคงเดิมตอนนี้ รู้ว่าตอนไหนอ๋อฉันก็คนหนึ่งแต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร เธอคงรู้ดี ยังคงมีแค่เธอและต่อไป ยังจะมีแค่เธอจนสุดท้ายกายแตกสลายจนวันที่ฉันหมดลมจากไป เชื่อเธอความรักไม่เคยห่างหาย Oh no มันสถิตอยู่ในใจชายคนนี้มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆหัวใจฉันจะมีแต่เธอ เท่านั้น no เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผันเธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวันหัวใจ ฉัน
จบม หกแล้วรู้สึกไงบ้าง
โล่งมาก ไม่เคยยกภูเขาออกจากอกขนาดนี้มาก่อน
มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนในห้องบ้าง
เพื่อน
อืม
เราเราจะจากกันแล้วนะ คิดถึงกันบ้างปะ รักเพื่อนจุง
<laughs>
คิดถึงเขาบ้างนะจุ๊บ
คืออยากให้มาเจอกันให้ครบอ่ะถ้าเกิดจากกันไปแล้วอ่ะ
โอเค โอเค
จบไปแล้วก็ทำตัวดีๆอย่าเล่นมาก อยากให้เพื่อนได้เกียรตินิยมทุกคน
อ๋อ เกียรตินิยมเลยใช่ไหม
เกียรตินิยม ก็เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนนะ ถ้าสมมติว่านัดเจอกันขอให้มาให้ครบ
รักนะทุกคน
รักกาย
รักเพื่อนทุกคนเลย คนที่เกลียดกันมาก่อนก็
อ๋อ
นิดนึงกลับมาให้ดี
ออกสื่อได้ด้วยเหรอ
รักกันทุกคนค่ะ
อืม
ก็ให้ทุกคนเอ็นติด bye bye ไปแล้ว
อันนี้คือถ้าถ้าอะไรอธิบายหน่อยถ้าอะไรอธิบายหน่อย
เออท่านี้เป็นท่าประจำห้องสี่เห็นไหม
แง่
ถึงจะผิดระเบียบอะแต่หัวใจอะมอบให้ห้องสี่ล้วนๆเลยรักเพื่อนๆทุกคน
เออ อาจารย์อาจารย์
รักโดยเฉพาะขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนที่สอนมา ขอบคุณที่ทำให้มีดีวันนี้
โอ้โห
ผิดระเบียบแต่ก็รักนะ
น้องเวชชรัตน์ลูจีรู้สึกไงบ้างจบมหกแล้ว พูดดังๆนิดนึง
คือไม่อยากให้รู้สึกแยกอะแบบ ไม่อยากให้นับถอยหลังกัน ไม่รู้ดิ มันแบบก็ไม่ได้ตายจากกันเมื่อวานถ้าเรามาเรียนก็เจอกันแล้ว
อ๋อ
คนมีชีวิตวัตถุประสงค์คิดออกแล้วชีวิตนี้
ชีวิตนี้เราทำอะไรเหรอ
ขอให้กระเป๋าไม่แตกค่ะ
แหม
เพราะว่า
บุคคลที่แบบว่ากระเป๋าเน่ามากที่สุดในห้องเว้ย
ที่กระเป๋าสามารถเปิดได้โดยไม่ต้อง
อ่า
ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้งานดีๆ ตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
อุ้ยตายแล้วเป้าหมายในชีวิตคืออะไรครับ
Happy Birth สองร้อยค่ะ
ไหน Flappy Bird ไหน Flappy Bird Flappy Bird คือ Flappy Bird คืออะไร เกฟ
ปะเจ็บ
จบมหกแล้วฝากอะไรถึงเพื่อนในห้องหน่อย
จัวจัวจัวมันไปจัวกู
เห็นหน้าตายิ้มอย่างนี้เรื่องอย่างนั้นน่ะเซียนเลยนะ <laughs> เหรอ รวมใจ ว่าไงบ้างจบมหกแล้ว
รวมใจเป็นฆาตกร
ว่าไงพูดกับเพื่อนในห้องหน่อยเร็วเร็วบอกเพื่อนในห้อง
ถึงเขาจะไม่ค่อยคุยนะเจอหน้ากันทักได้นะ
<laughs> เราจะบอกว่าทักได้นะ
รู้สึกว่าภูมิใจมากที่ได้อยู่ในห้องหกทับสี่รู้สึกว่ามีความสุขเฮฮาตลอดทั้งปี
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดจบไปแล้ว อย่าลืมมาเจอกันทักทายกันบ้างนะ
รักนะทุกคน
เป้าขวัญโคตรซันดิ้งอ่ะฝากอะไรถึงเพื่อนในห้องหน่อย
กูรักเขา
มึงรักใครมึงรักใคร
ว่าแอบรักใครในห้อง
พี่ยองโดของเราเขิน
จบแล้วเว้ยมาหก
บ๊ายบายติดต่อบ้าง
หกสอง
เริ่มไม่หก
อยากบอกอะไรถึงเพื่อนในห้องบ้าง
ตอนนี้เริ่มหกห้าแล้ว
อะไรนะหกห้า
ใช่ลดแล้วห้าเก้า
เป็นบุคคลที่ตั้งแต่มสี่คือผอมอะไรนะน้ำหนักขึ้นสิบสองกิโลจากตอนมสี่อ่ะดูตัวมันดิโอ้โหใกล้จะแตกเร็วๆนี้แหละ
อ้าวห้าเก้าเองยังไม่อยากจบเลย
ทำไมอ่ะอยากเรียนสันพันเหรอ
ก็แบบเอออยากอยู่กับเพื่อนไปนานๆไงก็จบไปแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมติดต่อกันนะ
ก็ความรู้สึกหนึ่งก็คือดีใจแล้วก็เสียใจที่แบบ
แม่กู มาแบบ
เพื่อนไม่ได้จบพร้อมกันแบบครบ สี่สิบแปด คนเลย ก็รู้สึกดีที่ได้อยู่ห้องนี้แล้วก็รู้สึกประทับใจในหลายอย่าง ก็ดีใจนะที่ได้รู้จักกับเพื่อนทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ช่วงเวลาเวลาแค่สามปี
อืม
แต่ก็มีความสุขมาก
ก็รักทุกคนถึงแม้จะไม่ได้คุยกับทุกคนนะ
จะจบมหกแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีแต่ตัวเท่าเดิมเลยอะ
แง่เป็นบุคคลที่อยู่สูงมานานแล้วเหลือเกิน
จะตื่นตั้งแต่มาสาม
มีอะไรจะบอกเพื่อนอีกป่ะ
ตักปลาจุ๊บ
เอามาจากยโสธร
รักที่ดีมากเลยค่ะ
import มาจากยโสธร
โชคดีนะทุกคน
ขายร้านตัวเองหน่อยขายร้านหน่อย
ไปกินส้มตำกันบ่อยๆนะ
ไปกินตั้งแต่บ้านเขาด้วยนะอย่าลืม
ตีสะพานวัดนางชี
รู้สึกรู้สึกว่า ตอนแรกอยากจบมากเลยอะแต่ว่าตอนนี้ไม่อยากจบแล้วอะไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่อีกแล้ว
พี่เกียจหาเพื่อนใหม่
บุคคลที่หน้าตาเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ม สี่ จนถึงม หก ในอนาคตเดี๋ยวปีหนึ่งกลับมาเธอจะมีจมูก
จำเอาไว้น่าจะไม่เม
น่าจะจะเรียวแล้วเปลี่ยนไป
ก็ขอให้ทุกคนเอ็นติดที่ที่ ต้องการเลย
นะ
ดีใจค่ะ แล้วก็
ใจหายใจหาย
ใจหายใจหล่นเลย
ตัวฮาที่สุดของห้องเรานะคะ
ไม่ใช่
ผู้สร้างเสียงหัวเราะให้กับห้องเรา ดูพอยต์ถาวด้วย
เรียบร้อย
เรียบร้อยมากปะ
เรียบร้อยหุ่นดีสูงยาวขอดี
คือหลอกเพื่อนในห้องมาตลอดว่าตัวเองสูงร้อยห้าสิบแปดตั้งแต่ม สี่ จริงๆมันสูงแค่ร้อยห้าสิบห้า
เพื่อนมาก เพื่อนมาในห้องเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยเขารักเพื่อนๆมากเลยนะ
ขอสำเนียงขอสำเนียงถิ่นนิดนึง สำเนียงถิ่นที่นางถนัด
มันสิบอกจังไดเราบอกบ่เป็นก็รู้สึกดีที่สิจบก็จบแล้วก็ดี จบแล้วก็บ่จบเลย
จะจากกับเพื่อนแล้วนะ
ก็รู้สึกเสียใจน้อยนึง
<laughs> ทำไมอยากได้แค่นิดเดียวเองอ่ะอืม
ก็บ่ได้เว้าได้สิบ่ได้เว้ากับหมู่
อืม
ก็รู้สึกดีนะ ก็เสียใจด้วย เดี๋ยวก็จบแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็ไม่เจอกันแล้วอ่ะก็อะไรดี
อืม
ขอให้ทุกคนเข้ามหาลัยที่ตัวเองอยากได้ อยากได้อยากจะเข้านะ เออ ขอให้เข้าให้ได้ทุกคนเลย
ขอให้ได้มหาลัยที่ดี
บอก
รักนะจุ๊บจุ๊บรู้สึกดีใจที่จบแล้ว เออ แต่ก็เครียด
ทุกคนดูใจนะเว้ยที่จะจบแล้วนะ
แต่เครียดเหรอ ไม่มีที่
ยังยังต้องอดทนหน่อย
ก็อยากให้มันติดทุกคน เสียใจที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนเพื่อน
อืม
คุยจะจากกันแล้วอ่ะยังคุยกับเพื่อนไม่ครบทุกคนเลยอ่ะก็อยากให้เพื่อนทุกคนอย่าลืมเรานะตัวเอง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยช่วยงานในห้องเท่าไหร่แล้วเธอแววหายเป็นประจำแต่เราก็รักทุกคนในห้องมากๆนะ
กับเพื่อนในห้องเหรอ
อืม
ก็ สาระไม่ค่อยมี หน้าตาก็ไม่ดีล้อเล่น
มันกำลังบอกว่าตัวเองมันมันมันน่ารักไม่ดีเว้ยอืม
ก็ไม่ต้องดีเลิศเหมือนห้องอื่นเขาหรอกก็ผ่านมาครบทุกรสแล้วเนื้อห้องเราก็
อืม เราพอใจในทุกวันนี้เว้ยเรารู้สึกไงบ้างจะจบมหกแล้ว
รู้สึกดีนะ แต่ก็ไม่ดีเพราะยังเข้ามหาลัยไม่ได้เลย
ทุกคนต้องเครียดนะสู้ๆนะอดทนอีกนิดเดียวช่วยบอกอะไรถึงเพื่อนในห้องหน่อย
ขอให้สอบติดมหาลัยให้ได้นะรักนะ
สวัสดี <laughs> เราคือหัวหน้าห้องหกทับสี่เรารู้สึกดีมากที่อยู่ห้องนี้ เรารักเด็กๆทุกคน เราเรียกเพื่อนๆในห้องทุกคนว่าเด็กๆกับสาวๆเว้ย
ชูโฮสอง
สำหรับเราเรารู้สึกเหมือนพวกมันเป็น เออ นั่นแหละ
เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผัน เธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวันหัวใจ ฉัน
อ๋อ มึงผอมแล้วมึงค่อยกลับมาติดต่อกูนะ <laughs> สงสัยชาตินี้คงจะไม่ได้ติดต่อกับผอมแล้วใช่ไหม
อ้าวเดี๋ยวผอมไม่ดูเลย